ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Powerpoint นะครับ จะมาสอนเกี่ยวกับการนำรูปภาพมาใส่ไว้ในโปรแกรมนะครับ หลายๆท่านที่เข้าไปในห้อง วี ไอ พี นะครับ อาจจะมีคำถามว่าเวลาโหลดไปแล้วนะครับ ติดขัดปัญหาอย่างเช่น การแทรกรูปภาพจะใส่ยังไงนะครับ ก็คือปกที่ผมอัพลงในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ก็คืออ่าไม่ได้ใส่พวกรูปภาพลงไปนะครับ ซึ่งรูปภาพตรงนี้จะต้องใส่เป็นรูปภาพกิจกรรมในโรงเรียนของครูแต่ละคนนะครับ ที่ต้องการใส่ในปกนั้นๆนะครับ ในวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการใส่รูปภาพในนี้แบบ advance ไปเลยนะครับ ก็อย่างแรกจะมาสอนเกี่ยวกับการเจาะ จริงๆไม่ใช่ว่าการเจาะมันคือการสร้างข้อความขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วถึงทำการแทรกเป็นพื้นหลังรูปภาพนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือการใส่รูปภาพพื้นหลังในรูปร่างที่เรากรุ๊ปไว้นะครับทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับให้ให้คุณครูหรือคนที่สนใจนะครับ นักเรียนน้องๆพี่ๆก็ได้นะครับ ไปตรงคำว่า insert อ่าต่อนะครับ วิธีการอ่าแทรกรูปภาพนะครับ หลายๆอย่างเลยนะครับ ให้ไปตรงคำว่า design นะครับเดี๋ยวผมกดไลค์ซูมเนาะอ่าไปตรงคำว่า design นะครับ ตรงนี้นะ ไม่ใช่ design สิ insert นะครับ insert ตรงนี้นะครับที่แปลว่าแทรกแล้วเลือกคำว่า shape นะครับ shape ตรงนี้มันจะมีรูปภาพเยอะเลยนะครับ ให้เราสมมุติว่าผมเอารูปทรงเป็นหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมตรงไหนเอ่ยอ่าเจอแล้วหกเหลี่ยมคลิกหนึ่งครั้งนะครับเนาะพอคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เวลาเราสร้างนะครับ ถ้าเราสร้างแบบไม่ได้กด Shift นะครับ บนโปรแกรมนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ รูปทรงความอัตรากว้างอัตรายาวมันจะไม่เท่ากัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากด insert แล้วเรากดรูปร่าง แล้วก็แทรกหนึ่งรูปร่าง แล้วเรากด Shift ค้างไว้บนคีย์บอร์ดคลิกค้างไว้นะ แล้วก็ลากค้างไว้ มันจะได้รูปทรงอัตรากว้างความยาวความสูงเท่ากันหมดเลยนะครับ คราวนี้พูดถึงวิธีการ copy นะครับนะวิธีการ copy นะครับก็กด Ctrl C นะครับ กด Ctrl C บนคีย์บอร์ดหนึ่งครั้ง แล้วกด Ctrl V นะครับ เป็น Ctrl C Ctrl V นะครับ การอ่า copy หรือการวางนะครับ หรืออาจจะกดตรงรูปภาพต้นฉบับหนึ่งครั้งให้รูปขึ้นรูปสองเป็นจุดสีขาวๆแบบนี้ เก้า จุดนะครับ แล้วกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ ครับ แล้วคลิกลากแบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับ ถือว่าได้เหมือนกันนะ แบบนี้สมมติว่าผมก็สร้างมาประมาณสัก สี่อันอ่ะ สร้างสี่อันนะ คราวนี้นะ สี่อันนะ คราวนี้นะครับ เป็นรูปแรกก่อน เดี๋ยวผมจะสอนทีละอย่างนะ อ่ะ ไปตรงรูปแรกก่อน สมมุติว่าถ้าเราต้องการให้เอารูปภาพมาใส่ตรงนี้นะครับ หลายๆครั้งเราก็จะไปตรงคำว่าคลิกตรงรูปภาพหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิกขวา บนรูปภาพเลยหนึ่งครั้ง แล้วไปตรงคำว่า format shape นะครับ หลังจากไป format shape นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกไปตรงคำว่า picture or texture fill นะครับ ตรงนี้นะครับ พอได้ติ๊กถูกตรงติ๊กจุดสีดำตรง picture or texture fill เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะ picture or texture fill นะ แล้วเราก็เลือกคำว่า insert นะครับ insert มันก็จะถามว่าเนี่ยคุณต้องการแทรก คุณต้องการแทรกจากไฟล์ไหนบ้างนะครับ มีจากไฟล์จากรูปภาพออนไลน์ และก็จากไอคอน เราเรียกว่า from a file นะครับ มันก็จะปรากฏรูปภาพที่เราต้องการแทรกเยอะแยะเลยนะครับ ก็ไปเลือกเอาว่าจะเอาโฟลเดอร์ไหนนะครับ ส่วนตัวก็สมมุติว่าผมเอา เอานี่ละกัน insert มา มับ เนี่ยมันก็จะได้ละ อันนี้คือวิธีการแทรกรูปภาพนะครับ บนรูปร่างที่ผมให้ไว้อันที่หนึ่งนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ กรณีที่ เฮ้ย ใช้ไปแล้วความกว้างความยาวไม่ได้ว่ะ อะไรนี้ต้องการปรับก็คือ ไปตรงนี้นะครับนะ size and property นะครับ ตรงนี้นะ เห็นหรือเปล่า อ่ะ ซูมให้ดู ตรงนี้นะ size and property นะ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีให้เราเลือกทั้งสามหัวข้อเลยคำว่า size ขนาด position แล้วก็ text box นะครับ สมมุติว่าลองลอง ความสูงครับ height คำนี้นะครับ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยนะครับ ผมไม่ สันทัดเท่าไหร่นะครับ มันเป็นคำศัพท์ที่อ่านผิดมาหลายครั้งแล้วอ่ะ คำนี้นะครับ อ่านว่า height นะครับ ถ้าเราเปลี่ยน height เนี่ยเพิ่มนะครับ ลูกศรขึ้นเนี่ย มันก็จะขยายแนวแนวตั้ง ถ้าลงก็ อ่าหดลงนะครับ หรืออาจจะเป็น width นะครับ width ก็เป็นกว้างนะครับ อ่า ได้เหมือนกัน อ่า อ่านผิดต้องขออภัยนะครับนะ horizon horizon นี่ก็ได้ แล้วแต่เราจะปรับนะครับ สมมุติว่าผมปรับแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็คือได้แบบนี้ละ อันนี้คือวิธีการใส่รูปภาพพื้นหลังนะครับ คราวนี้พูดถึงการใส่รูปภาพแบบ ทั้งสี่อันเลยนะครับ เราจะใส่รูปภาพสี่อันได้ยังไงนะครับ ก็ให้กด Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกทุกอันเลย แล้วพอคลิกทุกอันเสร็จแล้วปล่อยปุ่ม Ctrl บนคีย์บอร์ด นะครับ แล้วคลิกขวาหนึ่งครั้ง จัดกลุ่มให้มันอยู่กลุ่มเดิมไปคำว่า group นะครับ และไปคำว่า group แค่นี้เองนะครับ พอเรากรุ๊ปเนี่ย ไฟล์ที่เราคลิกไว้เนี่ย มันจะไปกันเป็นกลุ่มเลย ไม่ว่าเราจะลากมันไปไหน มันก็จะไปเป็นกลุ่มเลย ดูนะ แต่เวลาว่าเวลาเรากรุ๊ปมันนะครับ ลูกศรที่ใช้ในการลากมันจะเป็นลูกศรสี่หัวแบบนี้นะครับเนาะ อ่า กรุ๊ปแบบนี้เสร็จละ ต่อไป ใส่รูปภาพนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไปตรงคำว่า fill picture or text เห็นไหมรูปภาพมันก็จะมาหมดเลยนะครับ ทั้งสี่รูปเลย แค่นี้เองนะครับ พอไปใส่ในงานมันก็จะประมาณ เดี๋ยวแป๊บนะ มันก็จะประมาณแบบ แบบนี้พอใส่ในงานนะครับ อ่ะคลิกขวา send to bring to front ให้มันอยู่ข้างหน้า มันก็จะประมาณนี้อ่านะครับ อันนี้คือวิธีการแทรกรูปภาพนะครับ อ่าต่อไปนะครับ วิธีการแทรกรูปภาพต่อไปนะครับ คือ เอารูปภาพมาเลย คือเอารูปภาพมาเลย สมมติผมเอารูปภาพเนี่ยมาเลย ผมจะแทรกมันเป็นรูปร่างทำยังไง ให้เราคลิกรูปภาพหนึ่งครั้งให้ขึ้นจุดลูกศรแบบสี่จุดแบบนี้นะนะเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแบบนี้นะครับเก้าจุดแบบนี้นะ แล้วไปตรงคำว่า crop เออ crop เห็นไหมตรงเนี้ยเห็นไหมมุมบนมุมบนด้านขวานะครับ crop นี่นะครับ crop นี่นะคะคลิกตรงคำว่า crop หนึ่งครั้ง แล้วเลือกตรงคำว่า crop shape เราจะเอาทรงไหนเราก็เลือกเอาเลยนะครับ สมมติว่าผมเอารูปหัวใจคลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งมับ อ่า มันก็จะกลายเป็น รูปหัวใจให้ละ แต่คราวนี้ก็คือประเด็นคือมันเป็นรูปหัวใจไม่เต็ม เพราะว่ารูปภาพที่เราได้มามันเป็นอะไรสี่เหลี่ยมใช่ไหม เราก็ทำการปรับโดยการไปตรงนี้คำว่า size and property นะครับ size and property ตรงนี้นะ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็ปรับมันนะครับ ตรงความ อ่า ผมจะปรับมันตรงคำว่า ไม่ใช่ ตรงนี้ตรงนี้ สเกลก็ไม่ใช่ สเกลความกว้างก็ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย ตรงนี้แหละ อ่ะ ไปตรงนี้ รูปภาพนะครับ เราไม่ตรงไปตรง size ละ ถ้าเป็น size and property มันคือรูปร่างนะครับ แต่ถ้าไปตรงนี้นะครับ จะเป็นคำว่า picture คลิกตรง picture นะ ตรงนี้นะ picture นะ ปรับ หัวใจมันได้แล้วแหละนะครับ แต่เราจะปรับความกว้างมันนี่กะปรับยังไง อ่า ปรับให้มันเต็ม ปรับให้มันเต็ม ปรับมันเต็ม มับ อ่า ก็จะเห็นว่า นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะกลายเป็นรูปหัวใจแบบนี้แล้ว เราก็ปรับต่อ ความกว้างไม่ได้เท่าไหร่หัวใจไม่เต็มเลย ปรับ เห็นไหม ก็จะกลายเป็นรูปหัวใจที่ได้ละ แล้วคราวนี้วิธีต่อไปนะครับ ในการแทรกรูปภาพแบบ เอ่อ แทรกหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนการขอบได้ด้วยนะ สมมุติว่าผม Copy มาเป็นสี่ไฟล์ ไฟล์นี้ผมไม่ต้องการขอบให้เป็นรูปหัวใจแล้วนะครับ ผมต้องการขอบให้เป็นรูปอย่างอื่น ก็คลิกรูปภาพให้มันขึ้นจุดเก้าจุดแบบนี้ แล้วไปตรงคำว่า format นะ ไปตรงคำว่า format นะครับ แล้วไปตรงคำว่าขอบ ก็เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนเอาเป็นรูปแบบนี้ได้ไหม อ๋อก็ได้นะครับ หรือคลิกแบบนี้ขอบเปลี่ยนจากขอบ shape เป็นรูปแบบดาวห้าเหลี่ยมก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะประยุกต์ใช้งานแบบไหนนะครับ ก็เลือกเอานะครับ นี่ได้หมดเลยนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ และวิธีสุดท้ายที่จะสอนก็คือ การนำรูปภาพมาใช้เลยโดยไม่ต้องแทรกพื้นหลังมันดูยุ่งยากนะครับ สมมุติว่านะอ่ะสมมติว่าทำปกเรียบร้อยแล้ว ใส่ชื่ออะไรหมดแล้ว แล้วจะเอารูปภาพมาแทรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปหารูปภาพมาจากในตรงนี้เลยนะครับ สมมุติว่าผมเอารูปภาพของการทำอาหารมาใส่อ๋อก็คลิกค้างไว้นะ คลิกค้างไว้ คลิกอ่าคลิกซ้ายค้างไว้ แล้วลากมาที่โปรแกรม มาถึงตรงนี้แล้วเราก็ทำการปล่อยมับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ก็กด Ctrl ค้างไว้ เออกด Shift ค้างไว้ แล้วทำการปรับให้มันได้เป็นอัตรากว้างยาวเท่ากันแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ลากมันคลิกค้างไว้แล้วลากมา จะสังเกตว่ามันอยู่ข้างล่าง เราต้องทำให้รูปร่างมันอยู่ข้างบนรูปภาพนะครับ โดยการคลิกซ้าย เอ้ย คลิกขวาหนึ่งครั้ง มันจะปรากฏคำว่านำไปไว้ข้างหน้าสุด คลิกหนึ่งครั้งครับ มันก็จะมาอยู่ข้างหน้า หลังจากนั้นให้เพื่อนๆคลิกที่ว่างตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วคลิกรูปภาพหนึ่งครั้งให้ขึ้นจุดเก้าจุดแบบนี้ แล้วกด Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกรูปร่างหนึ่งครั้งนะครับ แล้วไปตรงคำว่า format ที่เป็นรูปร่างอันแรกนะครับ เป็น drawing tools นะครับ เลือกตรงคำว่า merge shape นะครับ ตรง merge shape ให้ปรับเป็นคำว่าคำว่าอะไรดีให้ทายคำว่า intersect นะครับ intersect นะครับ เห็นไหมเห็นไหมนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่ง สมมุติว่าเวลาเราลากมา รูปจำไว้นะ รูปร่างต้องอยู่ด้านบนรูปภาพ ถ้าสมมุติว่ารูปภาพมันอยู่ด้านบนแบบนี้ไม่ได้นะครับทำการคลิกตรงรูปร่าง คลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วเลือก bring in front เห็นไหม เลือก bring in front นะครับ หลังจากนั้นเอารูปร่างมาอยู่ข้างบนรูปภาพนะครับ แล้วคลิกที่ว่างหนึ่งครั้ง ตรงเนี้ยที่ว่าง คลิกหนึ่งครั้งให้รูปศรที่จุดเก้าจุดหายไป หลังจากนั้นให้คลิกรูปภาพ แล้วกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกรูปร่างอีกหนึ่งครั้ง มันจะเป็นจุดเก้าจุดทั้งสองอันเลยนะครับ หลังจากนั้นไปตรงคำว่า format ที่เป็น drawing tool เห็นไหมครับ drawing tool แบบนี้นะ เลือกคำว่าคลิกซ้ายตรงคำว่า format หนึ่งครั้งนะครับ แล้วไปตรงคำว่า merge shapes Merge Shape Page นะครับนะตรงนี้นะ คลิก หนึ่ง ครั้งแล้วมันจะมีวิธีการเลือกให้เยอะเลย ให้เราเลือกตรงคำว่า intersect นะครับ คลิกซ้าย หนึ่ง ครั้งนะครับ มันก็จะ intersect ให้เรา แค่นี้ก็จะได้การแทรกรูปภาพที่เสร็จแล้วนะครับ เอาโอเค ผมก็จบการนำเสนอวิธีการแทรกรูปภาพไปแล้วครับ ใครมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถทิ้งไว้ได้ทางเพจหรือ Facebook หรือ Inbox ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ